ชีวิตคนส่วนใหญ่ไม่พังเพราะหาเงินไม่พอ แต่เพราะวางแผนไม่เป็น บางคนทำงานทั้งชีวิต แต่ไม่มีวันหนีวงจรเดิมได้ เพราะไม่มีแผนที่ทางการเงินของตัวเอง นี่ไม่ใช่เรื่องโชค แต่คือศิลปะแห่งการคิดล่วงหน้า ที่คนฉลาดใช้พลิกชะตาตัวเองจากศูนย์สู่อิสรภาพ ฟังตอนนี้ถ้าคุณพร้อมจะเลิกจนแบบถาวร ข้อ หนึ่ง เหมือนสะพานที่สร้างไม่เสร็จ ข้ามไปกี่ครั้งก็หล่นกลับมาที่เดิม หลายคนไม่ได้ล้มเหลว เพราะขาดโอกาส แต่เพราะสร้างสะพานชีวิตไว้แค่ครึ่งเดียว คุณเริ่มต้นได้ดีเสมอ แต่ไม่เคยไปถึงฝั่งจริง ๆ เพราะทุกครั้งที่กำลังจะถึงปลายสะพาน คุณก็หยุดสร้างมัน ชีวิตทางการเงินของใครหลายคนก็เหมือนสะพานที่สร้างไม่เสร็จ มีแผน มีแรงบันดาลใจ มีเป้าหมายสวยหรู แต่พอถึงเวลาลงมือจริง ก็พับโปรเจกต์ทิ้งไว้กลางทาง บางคนตั้งใจเก็บเงินเดือนละ สามพัน ทำได้เดือนแรก เดือนสอง เดือนสามหาย บางคนวางแผนจะลงทุน วางระบบบัญชีรายรับรายจ่าย แต่พอเหนื่อยนิดใจก็ถอดปลั๊ก สะพานแห่งความมั่งคั่ง มันไม่ได้สร้างด้วยแรงฮึดครั้งเดียว แต่มันเกิดจากการลงมือเล็กๆ ซ้ำๆทุกวัน และความสม่ำเสมอคือเหล็กเส้นที่เชื่อมสะพานให้แข็งแรง เราหลายคนไม่ได้แพ้เพราะไม่เก่ง แต่แพ้เพราะใจไม่ทนกับความช้า เราติดภาพของสำเร็จเร็ว เราอยากข้ามสะพานให้ถึงอีกฝั่งทันที แต่ลืมไปว่าสะพานทุกเส้นต้องใช้เวลาและการต่อเนื่อง คุณไม่สามารถวิ่งข้ามสิ่งที่ยังสร้างไม่เสร็จได้ ความใจร้อนคือศัตรูของความมั่งคั่ง และความเบื่อคือค้อนที่คอยทุบสะพานชีวิตให้พังลงทุกครั้ง เราหลายคนรู้หมดแล้วว่าควรทำยังไง แต่ขาดกล้ามเนื้อของการทำซ้ำ และเมื่อไม่ต่อเนื่อง ผลลัพธ์ก็ถูกรีเซ็ตกลับไปที่เดิม เหมือนสะพานที่สร้างไม่เสร็จเสียที ลองมองกลับมาที่ชีวิตตัวเองสิ คุณเคยเริ่มเก็บเงินแล้วเลิกไหม เคยตั้งเป้าออกกำลังกายแล้วหยุดไหม เคยเริ่มอ่านหนังสือแล้ววางไว้ครึ่งเล่มไหม ทุกครั้งที่เราหยุดกลางทาง คือการกลับไปยืนฝั่งเดิม และเริ่มสร้างสะพานใหม่ซ้ำๆ ทั้งเหนื่อย ทั้งเสียเวลา แต่ไม่เคยถึงปลายทางเลยสักครั้ง มันไม่ใช่เพราะคุณไม่มีแรง แต่มันเพราะคุณไม่ยอมสร้างต่อ จำไว้ ความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากความพีคชั่วคราว แต่มันเกิดจากความนิ่งที่ต่อเนื่อง เริ่มต้นด้วยการตั้งระบบง่ายๆที่ทำได้ทุกวัน เช่น ออมอัตโนมัติ แทนที่จะเพิ่มรายได้อย่างเดียว ให้เพิ่มวินัยด้วย เขียนแผนลงมือแล้วให้มันเดินต่อ แม้วันที่คุณไม่มีแรง และอย่ารอแรงบันดาลใจ เพราะสะพานแห่งความสำเร็จมันไม่ได้สร้างจากแรงบันดาลใจ แต่มันสร้างจากความรับผิดชอบต่อเป้าหมายของตัวเอง ทุกครั้งที่คุณลงมืออีกนิด คือการต่อเหล็กเพิ่มอีกหนึ่งแผ่นบนสะพานชีวิต อย่าหยุด เพราะอีกเพียงไม่กี่ก้าว คุณอาจกำลังจะถึงอีกฝั่งของชีวิตที่คุณฝันไว้ อย่าเป็นคนที่สร้างสะพานครึ่งเดียว เพราะสุดท้ายคุณจะใช้ชีวิตอยู่กับความพยายามที่ไม่เคยถึงผล สร้างให้เสร็จแล้วคุณจะได้ข้ามไปยังฝั่งของอิสรภาพที่คุณคู่ควรจริงๆ ข้อ สอง อย่าเก็บเงินแค่ในกระเป๋า ให้เก็บในระบบที่งอกได้ เงินไม่ได้มีไว้แค่ถือ แต่มีไว้ใช้ให้มันทำงานแทนเรา คุณจะเก็บเงินไว้เท่าไหร่ก็ไม่รวย ถ้าปล่อยให้มันอยู่นิ่งในที่เดิม เพราะเงินที่อยู่นิ่งไม่ต่างจากทหารที่ไม่รบ มีไว้เยอะแค่ไหนก็ไม่มีวันชนะ หลายคนอุตส่าห์อดอุตส่าห์ประหยัด แต่สุดท้ายเงินก็ไม่โต เพราะเก็บมันไว้ในที่ที่มันไม่สามารถโตได้ เหมือนคุณสร้างกองทัพไว้เต็มสนาม แต่ไม่เคยให้ใครออกไปต่อสู้ ทหารยืนนิ่ง ยืนรอคำสั่ง สุดท้ายศัตรูคือเงินเฟ้อ เดินเข้ามากวาดทุกอย่างไปอย่างเงียบๆ เงินที่ไม่ทำงานจะค่อยๆเสื่อมมูลค่าทุกวัน คุณไม่ได้แค่ไม่รวยขึ้น แต่คุณจนลงโดยไม่รู้ตัว บางคนบอกขอเก็บไว้ก่อนเผื่อใช้ แต่นั่นแหละคือกับดักของคนที่กลัวเสีย จนลืมว่าไม่กล้าใช้ให้เกิดประโยชน์ก็เท่ากับเสียอยู่ดี ทำไมเราถึงกลัวให้เงินออกไปทำงาน เพราะเราผูกความมั่นคงเข้ากับการมองเห็นเงินในมือ เรารู้สึกปลอดภัยตอนเห็นยอดเงินอยู่ตรงหน้า แต่ความปลอดภัยแบบนั้นมันหลอกเรา เพราะโลกการเงินไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่ถือไว้เฉยๆ แต่มอบรางวัลให้กับคนที่กล้าใช้ระบบ เบื้องหลังความกลัวนั้นคือ mindset แบบผู้เก็บ ไม่ใช่ mindset แบบผู้สร้าง คนเก็บจะกลัวเสีย แต่คนสร้างจะหาวิธีให้มันงอก สุดท้ายคนที่มัวแต่เก็บจะเห็นเงินตัวเองค่อยๆเล็กลง ทั้งที่ตัวเลขเท่าเดิม วันนี้กาแฟแก้วละ ห้าสิบ อีก สิบ ปีแก้วเดียวกันอาจจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่เงินในกระเป๋าคุณยังเท่าเดิม เงินที่ไม่เติบโตคือชีวิตที่ไม่ขยับ และคนที่มัวแต่กลัวจะถูกเวลากลืนไปอย่างช้าๆ โดยไม่รู้ตัว เริ่มจากวันนี้ อย่าเพียงแค่เก็บเงิน ให้เริ่มออกคำสั่งกับเงินของคุณ เงินแต่ละก้อนต้องมีหน้าที่ บางก้อนต้องทำงาน บางก้อนต้องปกป้อง และบางก้อนต้องเติบโต สร้างบัญชีแยก เช่น บัญชีลงทุน บัญชีออม บัญชีหมุนเวียน ศึกษาการลงทุนเล็กๆที่เข้าใจ เช่น กองทุน หุ้นปันผล และจำไว้ว่าความเสี่ยงไม่ได้อยู่ที่การลงทุน แต่อยู่ที่ไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ต่างหาก เงินทุกบาทที่อยู่นิ่ง คือพลังที่ยังไม่ถูกปลดปล่อย แต่ถ้าคุณวางระบบให้มันงอก คุณจะได้เห็นพลังของดอกเบี้ยทบต้น ที่เปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาให้มั่งคั่งได้จริง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะ คุณแค่ต้องมีระบบที่ทำให้เงินเติบโต เพราะสุดท้ายชัยชนะทางการเงินไม่ได้อยู่ที่คุณมีเงินเท่าไหร่ แต่อยู่ที่เงินของคุณกำลังทำงานหนักแค่ไหนตอนที่คุณนอนหลับอยู่ อย่าให้เงินเป็นแค่ทหารที่ยืนรอคำสั่ง เพราะในสงครามชีวิต คนที่ให้เงินรบแทน คือคนที่ชนะในระยะยาว ข้อ สาม อย่าให้ชีวิตขึ้นอยู่กับโบนัสปีหน้า ให้มันขึ้นอยู่กับนิสัยวันนี้ คนที่ใช้ชีวิตแบบรอเงินก้อนใหญ่ มักจะพลาดสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไป คือนิสัยเล็กๆ ที่สร้างผลใหญ่ เพราะโบนัสไม่ได้เปลี่ยนชีวิตคุณได้มากเท่ากับสิ่งที่คุณทำซ้ำทุกวัน อย่าหวังว่าเงินก้อนปีหน้าจะเปลี่ยนชีวิต ถ้านิสัยวันนี้ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง หลายคนใช้ชีวิตเหมือนรอวันพรุ่งนี้จะดีกว่า รอเงินเดือนขึ้น รอปรับตำแหน่ง รอได้โบนัส แต่ทุกครั้งที่รอชีวิตก็ยังอยู่ที่เดิม มันเหมือนคุณวางความหวังไว้ที่ป้ายสุดท้ายของทางรถไฟ แต่ไม่เคยลงมือเดินจากสถานีแรกให้ถึง บางคนพูดว่า เดี๋ยวได้โบนัสแล้วจะเริ่มเก็บ เดี๋ยวเงินเดือนขึ้นก่อนแล้วจะเริ่มลงทุน เดี๋ยวพร้อมกว่านี้ก่อนแล้วจะเริ่มเปลี่ยนชีวิต แต่คำว่าเดี๋ยวนั่นแหละคือหลุมลึกของคนที่ไม่เคยเริ่มจริงๆ เพราะสุดท้ายชีวิตไม่ได้รวยจากโบนัสปีละหนึ่งครั้ง แต่มันรวยจากนิสัยปีละ สามร้อยหกสิบห้า วัน ในใจลึกๆของคนที่รอเงินก้อน มักมีความคิดแบบโชคชะตามากกว่าระบบชีวิต เรารู้สึกว่าอะไรบางอย่างข้างหน้าจะมาช่วยให้เราดีขึ้น เราเชื่อว่าปีหน้าอาจดีกว่า ปีนี้อาจมีปาฏิหาริย์ แต่ในความจริงไม่มีปีไหนที่เปลี่ยนชีวิตได้ ถ้าเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรม เพราะนิสัยคือเครื่องจักรของโชคดี และคนที่เปลี่ยนนิสัยได้ก่อน มักได้ผลลัพธ์ก่อนใครเสมอ ทุกครั้งที่คุณรอเงินก้อน คือการยกอำนาจในชีวิตให้กับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ คุณจะเหนื่อยกับการรอ คุณจะเครียดกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และที่แย่ที่สุด คุณจะเสียเวลาชีวิตที่สามารถสร้างได้ทุกวันไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะระหว่างที่คุณรอโบนัสก้อนใหญ่ อีกคนหนึ่งเขากำลังสะสมทีละบาท อีกคนหนึ่งเขากำลังฝึกนิสัยทีละวัน และสุดท้ายเขาก็ไปถึงฝันก่อนคุณ โดยไม่ต้องรอใครให้อนุมัติ อย่ารอเงินก้อน ให้เริ่มจากระบบเล็กๆ ที่คุณควบคุมได้ในวันนี้ เริ่มเก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทุกเดือน ตั้งระบบออมอัตโนมัติ ฝึกนิสัยไม่ซื้อทันทีเมื่ออยากได้ของ จดบันทึกรายรับรายจ่ายสั้นๆ ทุกวัน และให้รางวัลตัวเองจากวินัยไม่ใช่โชค เพราะสิ่งที่คุณทำวันนี้จะเป็นดอกเบี้ยของนิสัยที่มันจะเติบโตขึ้นในปีหน้า โดยไม่ต้องรอให้ใครมอบให้ อย่าฝากความหวังไว้กับโบนัสปีหน้า ฝากมันไว้กับนิสัยของคุณในวันนี้ เพราะเงินก้อนอาจซื้อความสุขได้ไม่กี่วัน แต่นิสัยดีๆ จะสร้างอิสรภาพได้ทั้งชีวิต สุดท้าย คนที่รวยไม่ใช่คนที่ได้เงินทีละมาก แต่คือคนที่ไม่เคยหยุดสะสมทีละน้อย เพราะชัยชนะของคนมีวินัย มันไม่ต้องรอปีหน้า แต่มันเริ่มตั้งแต่วันนี้ ข้อ สี่ ถ้าไม่อยากจนซ้ำ ต้องรู้ว่าความอยากแพงกว่าของที่ซื้อเสมอ ความอยากคือของแพงที่สุดในโลก ไม่ใช่เพราะของที่คุณซื้อราคาแพง แต่เพราะราคาที่คุณต้องจ่ายหลังจากนั้น มันมักสูงกว่าป้ายราคาเสมอ ทุกครั้งที่คุณซื้อเพราะอารมณ์ คือคุณกำลังเซ็นสัญญากู้หนี้กับอนาคต แม้คุณจะไม่ได้ถือปากกาก็ตาม ในหนึ่งวันเราอาจเห็นของนับร้อยชิ้น แต่มีเพียงไม่กี่ชิ้นที่เราจำเป็นต้องใช้จริง ๆ สิ่งที่เหลือคือสิ่งที่ความอยากสร้างขึ้นมา เพื่อหลอกให้เราแลกอิสรภาพกับความพอใจชั่วคราว ลองนึกภาพดู คุณเดินห้างเห็นรองเท้าคู่หนึ่งลดราคา ใจเต้นแรง รู้สึกว่าถ้าไม่ซื้อวันนี้จะพลาด สุดท้ายคุณซื้อไป ทั้งที่ยังมีรองเท้าอีกห้าคู่ที่บ้าน สิ่งที่คุณจ่ายไม่ใช่แค่เงิน แต่คือความสงบในอนาคต เพราะเงินก้อนนั้นอาจเป็นค่าไฟเดือนหน้า หรือเงินลงทุนที่หายไปตลอดกาล ความอยากคือโจรที่ดูเหมือนเพื่อน มันไม่ปล้นคุณทันที แต่มันจะค่อยๆทำให้คุณเสียสมดุลทางการเงิน ทีละนิดโดยที่คุณยังยิ้มอยู่ มนุษย์ซื้อของเพราะอารมณ์มากกว่าเหตุผล และสมองของเราชอบความรู้สึกได้รางวัลทันที เวลาคุณกดสั่งของออนไลน์หรือรูดบัตร สมองจะหลั่งโดปามีน ฮอร์โมนแห่งความสุขชั่วคราว แต่นั่นแหละคือกับดักที่ทำให้คนจำนวนมากจนอย่างมีความสุข เพราะคุณเอาอนาคตไปแลกกับอารมณ์ไม่กี่วินาที ลึกๆแล้วเราไม่ได้อยากได้ของ เราต้องการความรู้สึกมีค่าจากการได้ของ แต่พอเวลาผ่านไป ของชิ้นนั้นก็กลายเป็นแค่ของธรรมดา ในขณะที่หนี้ยังคงอยู่เหมือนเดิม ความอยากที่ไม่ถูกจัดการจะกลายเป็นเครื่องจักรดูดเงินที่ไม่มีวันหยุด คุณจะเริ่มรู้สึกว่าทำงานเท่าไหร่ก็ไม่พอ เงินเข้าปุ๊บ ออกปั๊บ ไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง แต่เพราะคุณยังยอมให้ความอยากควบคุมชีวิต และที่โหดกว่านั้น มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยแต่ไม่รู้ว่าทำไม เพราะคุณกำลังทำงานหาเงิน เพื่อซื้อสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการจริงๆ เพียงเพื่อพิสูจน์กับคนอื่นว่า ฉันก็มี เริ่มจากวันนี้อย่าพยายามฆ่าความอยาก ให้เข้าใจมัน ทุกครั้งที่อยากได้ของอะไร ให้ถามตัวเองสามคำถามนี้ก่อนซื้อ หนึ่ง. ฉันต้องการมันจริงๆ หรือแค่อยากได้ตอนนี้ สอง. ถ้าไม่ซื้อวันนี้จะเสียอะไรไปจริงๆไหม สาม. ถ้าซื้อแล้วชีวิตฉันดีขึ้นในระยะยาวไหม หรือแค่รู้สึกดีใน สิบ นาที และฝึกเลื่อนการซื้ออย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ความอยากส่วนใหญ่จะหายไปพร้อมเวลาที่เย็นลง สุดท้ายให้สร้างระบบอยากเท่ากับออม ทุกครั้งที่คุณอยากได้ของราคา หนึ่งพัน บาท ให้โอนเงิน หนึ่งพัน บาทนั้นเข้าบัญชีลงทุนแทน คุณจะได้รางวัลจากความอดทน ไม่ใช่จากความวูบวาบของอารมณ์ ของแพงที่สุดไม่ใช่ของในห้าง แต่คือของที่คุณซื้อเพราะอยาก และทุกครั้งที่คุณยับยั้งความอยากได้ คุณกำลังเก็บดอกเบี้ยจากความมีสติ เพราะคนที่รวยจริง ไม่ใช่คนที่มีทุกอย่างที่อยากได้ แต่คือคนที่เลือกได้ว่าอะไรควรอยากจริงๆ อย่าให้ชีวิตพังเพราะอารมณ์ ห้า นาที เพราะบางครั้งหนี้จากมันอยู่กับเราไปทั้งชีวิต ข้อ ห้า แผนการเงินที่ดีคือเกราะ แต่จิตวินัยคือกระดูก คุณจะมีแผนการเงินดีแค่ไหนก็ไร้ค่า ถ้าไม่มีวินัยคอยพยุงมันไว้ เพราะแผนการเงินคือเกราะ แต่วินัยคือกระดูก และต่อให้เกราะทองคำ ถ้าข้างในไม่มีกระดูก ก็แค่เปลือกที่รอวันแตก หลายคนมีแผนสวยงาม มีสมุดบันทึก มีไฟล์ Excel มีเป้าหมายระยะสั้น ระยะยาวครบ แต่ทำได้ไม่ถึงเดือนก็เริ่มหลุด เพราะวินัยมันไม่ได้อยู่ในแผน มันอยู่ในใจ วินัยคือสิ่งที่ทำให้แผนมีชีวิต เพราะแผนจะไม่มีวันเดินได้ ถ้าไม่มีใครเดินตามมัน เหมือนคุณใส่ชุดเกราะราคาแพงเพื่อออกรบ แต่ไม่มีแรงยกดาบ เกราะนั้นจะปกป้องคุณได้กี่นาที บางคนรู้ทุกเทคนิคการออม รู้ทุกสูตรการลงทุน แต่ไม่เคยทำต่อเนื่อง เพราะคิดว่าพรุ่งนี้ค่อยเริ่ม แต่พรุ่งนี้คือกับดักของคนที่ไม่มีวินัย คนส่วนใหญ่คิดว่าวินัยคือการอดทน แต่จริงๆ แล้ว วินัยคือความซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายของตัวเอง เราไม่ล้มเพราะเราไม่เก่ง เราล้มเพราะเรายอมต่อรองกับเป้าหมายทีละนิด วันนี้ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ค่อยออม อีกนิดค่อยทำ อีกหน่อยค่อยเริ่ม จนสุดท้ายแผนที่ตั้งใจไว้อย่างดี ถูกพับเก็บไว้ในลิ้นชัก เหมือนนักรบที่ยืนมองสนามรบ แต่ไม่ก้าวออกไป ลึกๆแล้วเรากลัวความรู้สึกยากในระยะสั้น จนยอมแลกกับความเสียใจในระยะยาว เรากลัวความเหนื่อยตอนนี้มากกว่ากลัวชีวิตที่พังในวันหน้า ไม่มีวินัยเท่ากับไม่มีโครงสร้าง ไม่มีโครงสร้างเท่ากับแผนพัง เพราะแผนการเงินที่ไม่มีวินัยไม่ต่างจากบ้านที่มีแบบแปลนแต่ไม่มีเสา แผ่นดินไหวครั้งเดียว ทุกอย่างก็พังหมด ลองมองย้อนดูสิ คุณเคยมีเป้าหมายดีๆไหม ที่หลุดเพราะแค่ขี้เกียจหนึ่งวัน คุณเคยตั้งใจออม แต่พอเห็นของลดราคาแล้วใช้หมดไหม คุณเคยเริ่มลงทุน แต่พอกราฟตกนิดเดียวก็หนีไหม ทั้งหมดนั่นไม่ใช่เพราะแผนไม่ดี แต่เพราะวินัยไม่แข็งแรงพอจะรับแรงสั่นของอารมณ์ วินัยไม่ได้เกิดจากแรงบันดาลใจ แต่มันเกิดจากระบบที่บังคับให้คุณไม่ต้องใช้แรงใจมากเกินไป ตั้งระบบออมอัตโนมัติทันทีที่เงินเข้า แยกบัญชีใช้ ออม ลงทุนให้ชัด จำกัดเพดานใช้เงินต่อวัน และจงมีกฎส่วนตัวที่ไม่ต่อรอง จำไว้ วินัยไม่ต้องใหญ่ แต่ต้องซ้ำได้ทุกวัน ทำเล็กๆ ซ้ำๆ ดีกว่าทำใหญ่ครั้งเดียวแล้วเลิก เพราะกล้ามเนื้อของวินัยมันเติบโตจากทำแม้ไม่มีแรง สุดท้าย แผนการเงินอาจช่วยให้คุณไม่พัง แต่วินัยเท่านั้นที่จะทำให้คุณยืนอยู่ได้ อย่าหลงดีใจกับแผนที่สวย แต่ควรภูมิใจกับวันที่คุณทำได้ แม้ไม่มีใครเห็น เพราะคนที่วินัยแข็งแรง ไม่ต้องอวด ไม่ต้องโชว์ แต่ทุกก้าวของเขามั่นคมเหมือนกระดูกที่ไม่หักง่าย ข้อ หก อย่าหวังพึ่งโชค ถ้ายังไม่เคยสร้าง ช่องทางให้โชคเดินเข้ามาได้ โชคไม่เคยช่วยคนที่ยังไม่ช่วยตัวเอง อย่าหวังว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น ในวันที่คุณยังไม่ได้สร้างทางให้ปาฏิหาริย์เดินเข้ามาได้ โชคไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือผลลัพธ์ของการเตรียมตัวอย่างโหด ในวันที่คนอื่นยังนั่งเลื่อนโทรศัพท์อยู่ หลายคนบอกว่า รอจังหวะก่อน รอให้พร้อมก่อน แต่ในความจริง โชคไม่ได้เดินหาคนที่รอ โชคเดินหาคนที่เปิดประตูไว้เสมอ มันเหมือนฝนตก คนที่กางร่มเตรียมไว้จะไม่เปียก แต่คนที่มัวแต่บ่นว่าขอให้ฝนหยุดก่อนเถอะ จะยืนหนาวอยู่ที่เดิม โชคก็เหมือนฝน มันตกทั่ว แต่จะตกถึงใจใคร ขึ้นอยู่กับว่า ใครอยู่กลางทุ่งมากกว่าอยู่ใต้หลังคา หลายคนอยากถูกโอกาสเลือก แต่ไม่เคยทำตัวให้พร้อมถูกเลือก อยากได้งานดี แต่ไม่เคยพัฒนาทักษะ อยากมีรายได้เสริม แต่ไม่เคยเริ่มแม้แต่ก้าวเล็กๆ อยากมีชีวิตใหม่ แต่ยังใช้ชีวิตแบบเดิมทุกวัน ความจริงคือ มนุษย์รักความสบายมากกว่าโอกาส เราพูดว่าอยากโชคดี แต่ในใจลึกๆ เราแค่อยากได้โดยไม่ต้องเหนื่อย เราชอบภาพของคนประสบความสำเร็จ แต่ไม่ชอบช่วงเวลาที่เขาฝึกซ้อมในความเงียบ เพราะสมองเรามีระบบรอความหวัง มันทำให้เรารู้สึกดีเหมือนกำลังจะได้อะไร แต่ไม่ต้องทำอะไรจริงๆ ความคิดแบบนี้แหละที่ทำให้หลายคนรอทั้งชีวิต แต่โชคไม่เคยมาเคาะประตูเลยสักครั้ง คุณอาจจะเห็นคนบางคนแล้วคิดว่าเขาโชคดีจัง แต่เบื้องหลังของคำว่า โชคดี คือความพยายามแบบที่ไม่มีใครเห็น เขาไม่ได้รอให้โชคเข้ามา เขาสร้างช่องทางให้โชคมีที่เดิน ด้วยการเรียนรู้ ลงมือทำซ้ำ ล้ม แล้วลุกใหม่ แต่คนที่ไม่เตรียมตัว ต่อให้โชคยื่นมือมา ก็ไม่มีที่ให้มันเกาะอยู่ดี โชคไม่เคยทิ้งใคร แต่คนส่วนใหญ่ต่างหากที่ทิ้งโอกาสก่อนโชคจะมาถึง ถ้าคุณอยากโชคดีขึ้น อย่ารอให้โชคมา ให้คุณสร้างที่ทางให้โชคได้เดิน พัฒนาทักษะในสิ่งที่คนอื่นยังไม่ทำ สร้างผลงานเล็กๆ ให้คนเห็น ลงมือในวันที่ยังไม่พร้อม ทำในวันที่ไม่มีใครสั่ง และเชื่อว่าการเตรียมตัววันนี้คือการเรียกโชคในวันหน้า เพราะโชคจะเดินเข้าหาคนที่เตรียมโต๊ะไว้พร้อมเสิร์ฟ ไม่ใช่คนที่ยังหาที่นั่งอยู่ในงานเลี้ยงของคนอื่น หยุดรอให้โชคมาหา เพราะโชคมันเดินช้า แต่มันเดินไปหาคนที่ไม่หยุดลงมือ อย่าหวังพึ่งโชค ถ้ายังไม่เคยสร้างทางให้โชคเดินเข้ามา เพราะปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดจากการขอ แต่มันเกิดจากคนที่เตรียมพร้อมจะรับมัน จำไว้ โชค ชอบคนที่ขยันจนดูเหมือนไม่ต้องใช้โชค และเมื่อคุณกลายเป็นคนแบบนั้น คุณจะพบว่าโชคที่ดีที่สุดในชีวิต คือการไม่ต้องรอโชคอีกต่อไป ข้อ เจ็ด อนาคตไม่ได้เปลี่ยนชีวิตคนจน ระบบคิดต่างหากที่ทำได้ หลายคนฝากชีวิตไว้กับวันข้างหน้า แต่ลืมไปว่าถ้าระบบคิดยังเหมือนเดิม ต่อให้เวลาผ่านไปอีกสิบปี คุณก็จะยังอยู่ที่เดิม แค่เปลี่ยนปฏิทิน อนาคตไม่เคยเปลี่ยนชีวิตใคร สิ่งที่เปลี่ยนได้คือวิธีคิดของวันนี้ เราทุกคนมีฝัน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่มีระบบ คนส่วนใหญ่ติดอยู่ในวงจรของอยากมี อยากมีงานเยอะ อยากมีบ้าน อยากมีชีวิตที่ดีกว่า แต่พอถามว่าระบบที่จะให้มันเกิดขึ้นอยู่ตรงไหน กลับเงียบ มันเหมือนคนที่อยากเก็บน้ำไว้ใช้ แต่ไม่มีท่อ ไม่มีถัง ไม่มีระบบไหลเวียน สุดท้ายฝนตกมาทีไรก็ไหลทิ้งทุกครั้ง ชีวิตคนจนส่วนใหญ่ไม่ได้จนเพราะขาดโอกาส แต่จนเพราะไม่มีโครงสร้างรองรับโอกาส เขาอยากมีรายได้เพิ่ม แต่ไม่มีระบบเก็บ อยากลงทุน แต่ไม่มีระบบเรียนรู้ อยากมีเวลา แต่ไม่มีระบบจัดการชีวิต คุณเลยเห็นคนจำนวนมาก วนอยู่ในลูปของความพยายาม แต่ไม่เคยหลุดพ้นจากจุดเดิมเลย ทำไมเราถึงยังอยู่ที่เดิมทั้งที่พยายามแล้ว เพราะเราคิดว่าความสำเร็จมาจากความตั้งใจ แต่จริงๆ แล้วมันมาจากระบบคิดที่ถูกต้อง จิตใจของคนส่วนใหญ่ทำงานแบบอารมณ์นำ วันนี้รู้สึกอยากทำก็ทำ วันไหนเหนื่อยก็หยุด แต่ระบบคิดของคนสำเร็จทำงานแบบกลไก เขาไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ เพราะระบบของเขาบังคับให้ชีวิตเดินหน้าอยู่แล้ว และนี่แหละ ช่องว่างระหว่างคนพยายามกับคนสำเร็จ คนพยายามใช้แรง แต่คนสำเร็จใช้ระบบ ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนระบบคิด คุณจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกปี แม้รายได้จะมากขึ้น แต่รายจ่ายก็จะโตตาม แม้จะเปลี่ยนงาน แต่ความเครียดก็จะกลับมาแบบเดิม เพราะรากความคิดมันไม่เคยเปลี่ยน คุณอาจเก่งขึ้น ทำมากขึ้น แต่สุดท้ายก็กลับมาที่จุดเดิม เหนื่อยเหมือนเดิม เพราะชีวิตที่ไม่มีระบบ คือชีวิตที่ต้องเริ่มใหม่ทุกครั้งที่หมดแรง อยากเปลี่ยนชีวิต อย่าเริ่มจากอยากมี ให้เริ่มจากวางระบบให้มันมี เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่คุณควบคุมได้ ตั้งระบบเก็บเงินอัตโนมัติ วางตารางการเรียนรู้สั้นๆ ทุกวัน เขียนเป้าหมายแล้วแปลงเป็นกลไก เช่น ทำสิบนาทีทุกวัน และถามตัวเองเสมอว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่ตอนนี้เป็นระบบหรือแค่แรงบันดาลใจชั่วคราว ระบบจะค่อยๆ เปลี่ยนพฤติกรรม พฤติกรรมจะเปลี่ยนผลลัพธ์ และผลลัพธ์จะเปลี่ยนชีวิตแบบถาวร อย่าฝากอนาคตไว้กับคำว่าเดี๋ยวค่อยทำ เพราะอนาคตไม่เคยปรับตัวให้คุณ คุณต่างหากที่ต้องปรับตัวให้ทันอนาคต เปลี่ยนจากอยากมี เป็นวางกลไกให้มันมี แล้วคุณจะไม่ต้องวิ่งหนีความจนอีกต่อไป เพราะระบบคิดใหม่จะเป็นกำแพงที่กันมันออกจากชีวิตคุณได้ จำไว้ อนาคตไม่ได้เปลี่ยนชีวิตคนจน แต่ระบบคิดที่คุณเลือกใช้ในวันนี้ ต่างหากที่จะตัดสินว่า คุณจะยังอยู่ที่เดิม หรือไปไกลกว่าที่เคยฝันไว้ และถ้าคุณอยากเติมพลังความคิด อยากมีแรงใจเดินต่อ ผมขอชวนคุณไปฟังตอนอื่น ๆ ในช่องราชันแห่งความคิด ที่เรายังมีอีกหลายเรื่องราว ทั้งวิธีคิดของคนสำเร็จ กลยุทธ์การเงิน และแรงบันดาลใจชีวิต ที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนจากวันนี้ไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบตอนครับ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ครั้งต่อไป สวัสดีครับ